ขอต้อนรับเข้าสู่สาระดีๆ จาก Charmora ค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้สมองของเรายังฟิตปั๋ง ไม่เสื่อมไปตามวัย เรื่องของโรคอัลไซเมอร์หรือภาวะสมองเสื่อมเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าข่าวดีก็คือ เรื่องใกล้ตัวอย่างการกินเนี่ยแหละค่ะ คือหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีอยู่ในมือเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ เอาละค่ะ มาดูกันดีกว่า ชื่อ MIND Diet เนี่ย บางทีอาจจะเคยได้ยินผ่านหูกันมาบ้าง แต่จะบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ไดเอทลดน้ำหนักตามกระแสทั่วๆไปนะคะ แต่มันคือนวัตกรรมที่ผ่านการคิดค้นมาอย่างดีเลยค่ะ เป็นการเอาแผนการกินเพื่อสุขภาพที่ดังมากๆ 2 ตัวมารวมกัน แล้วก็อัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย ต้นตำรับของ MIND Diet เนี่ยก็มาจากไดเอทสุขภาพตัวท็อป 2 ตัวนี้เลยค่ะ ตัวแรกก็คือ DASH diet ที่เขาจะเน้นเรื่องลดความดันโลหิตโดยเฉพาะเลย ส่วนอีกตัวก็คือ Mediterranean diet ที่เราคุ้นเคยกันดี อันเนี้ยจะเด่นเรื่องสุขภาพหัวใจ การชะลอวัยระดับเซลล์ คือทั้งสองอย่างนี้ก็ดีมากๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่านักวิจัยเขารู้สึกว่ามันยังไม่สุด มันยังไม่จี้ไปที่เรื่องสมองโดยตรงค่ะ และนี่ล่ะค่ะ คือพระเอกของเราในวันนี้ MIND Diet หรือชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Mediterranean Dash Intervention for Neurodegenerative Delay ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นโดยทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยรัช ที่มีเป้าหมายชัดเจนมากๆ คือ พุ่งเป้าไปที่เรื่องเดียวเลย นั่นคือการออกแบบอาหารที่เน้นเข้าไปปกป้องระบบประสาท ชะลอสมองเสื่อม แล้วก็ลดความเสี่ยงอัลไซเมอร์ให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ MIND Diet มันพิเศษกว่า คือมันไม่ใช่แค่จับ 2 Diet มายำรวมกันนะคะ แต่เขามีการปรับสูตรแบบเฉพาะเจาะจงเลย อย่างแรกเลยคือ ผักใบเขียว อันนี้เน้นแบบสุดๆ ต่อมาคือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ที่เขาให้ความสำคัญมากกว่าผลไม้หวานๆชนิดอื่น เพราะในเบอร์รี่เนี่ยมีสารแอนโทไซยานินสูงปรี๊ดซึ่งดีกับสมองเรามากๆ และอย่างคือเขาจะให้ลดพวกนมวัวกับผลไม้ที่น้ำตาลสูงๆลงด้วยค่ะ โอเคค่ะ รู้ที่มาที่ไปกันแล้ว ทีนี้มาดูของจริงกันดีกว่า ว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มายืนยันเนี่ย มันว้าวขนาดไหน ดูตัวเลขนี้สิคะ 53%คือมันเยอะมากนะคะ มาจากงานวิจัยที่ชื่อว่า Rush Memory and Aging Project ที่เขาตามดูผู้สูงอายุเกือบ 5 ปีเต็มๆเลย แล้วก็พบว่ากลุ่มคนที่ทำตาม MIND Diet แบบเป๊ะๆเลยนะ สามารถลดความเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์ได้ถึง 53%เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ค่อยได้ทำตาม โห เป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ค่ะ ยังค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้น นอกจากจะลดความเสี่ยงแล้วนะคะ งานวิจัยเดียวกันยังบอกอีกว่า ถ้าเรากินตามนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ย มันจะช่วยชะลอความเสื่อมของสมองได้ เทียบเท่ากับการที่สมองของเราเด็กลงไปถึง 7.5 ปี โอ้โห เหมือนได้ย้อนวัยให้สมองเลยนะคะเนี่ย แล้วกราฟนี้ก็คือเห็นภาพชัดๆ สุดๆ ไปเลยค่ะ พอเอามาเทียบกันหมัดต่อหมัด จะเห็นเลยว่าแท่งของ MIND Diet มันพุ่งสูงกว่า DASH แล้วก็ Mediterranean diet เกือบเท่าตัวเลยนะคะ นี่แหละค่ะคือบทพิสูจน์เลยว่า การออกแบบมาเพื่อสมองโดยเฉพาะเนี่ยมันเห็นผลจริง ๆ เอาล่ะ มาถึงภาคปฏิบัติที่หลายคนรอคอยกันแล้ว ว่าแล้วสรุปต้องกินอะไร แล้วต้องเลี่ยงอะไรบ้าง ง่ายๆเลยค่ะ MIND Diet เขาแบ่งมาให้แล้วเป็น 10 อย่างที่ควรกินเพิ่ม กับอีก 5 อย่างที่ควรลดลงค่ะ มาดูฝั่งที่ต้องกินเพิ่มกันก่อนนะคะ 10 อย่างที่ช่วยบำรุงสมอง หัวใจหลักเลยนะ คือผักใบเขียวค่ะ เขาแนะนำให้กินทุกวันเลย อย่างน้อยวันละ 1 หน่วยบริโภค ตามมาติดๆก็คือเบอร์รี่ต่างๆ สัปดาห์ละสัก 2-5 ครั้งก็ยังดี แล้วก็ถั่วอีกอย่างน้อย 5 ครั้งต่อสัปดาห์ ส่วนรายการอื่นๆ ก็ลองดูในตารางได้เลยค่ะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็อุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นสำหรับเซลล์สมองเราทั้งนั้นเลย ทีนี้การกินของดีอย่างเดียวไม่พอนะคะ เราต้องรู้จักลดของที่ไม่ดีออกไปด้วย ซึ่งมันสำคัญพอๆกันเลยค่ะ 5 กลุ่มที่ต้องเบรกไว้หน่อยก็คือ พวกเนื้อแดง พยายามอย่าให้เกิน 4 ครั้งต่อสัปดาห์ เนยมาการีน นี่ก็วันละช้อนโต๊ะก็พอแล้ว แต่ตัวร้ายเลยก็คือของทอดกับฟาสต์ฟู้ดค่ะ อันนี้พยายามให้น้อยกว่าสัปดาห์ละครั้งได้จะดีมาก เพราะพวกนี้แหละค่ะตัวการที่ทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบ ซึ่งไม่ดีต่อสมองเลย รู้แล้วว่าต้องกินอะไร เลี่ยงอะไร แต่จะกินยังไงให้มันปลอดภัย แล้วก็ได้ผลดีที่สุดล่ะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันมาดูเคล็ดลับแบบเจาะลึกกันเลยค่ะ ใครที่ฟังแล้วอยากจะเริ่มเลยนะ นี่คือ 4 สเต็ปง่ายๆ ให้ลองเอาไปทำตามกันดูค่ะ 1. โฟกัสไปที่ผักใบเขียวกับเบอร์รี่ก่อนเลย 2. ลองเลือกใช้เครื่องเทศให้ฉลาดขึ้น 3. อันนี้สำคัญมาก เช็คเสมอว่ามันไปตีกับยาที่เรากินอยู่หรือเปล่า และ 4. ถ้าเลือกได้ พยายามหาแบบออร์แกนิก เพื่อเลี่ยงสารเคมีที่ไม่จำเป็นค่ะ อ่ะ มาดูตัวอย่างเรื่องเครื่องเทศกันหน่อย อย่างอบเชยเนี่ย รู้ไหมคะว่ามันมี 2 แบบหลักๆ แบบแรกคือซีลอน หรืออบเชยแท้ อันนี้จะมีสารที่ชื่อคูมารินต่ำปลอดภัยค่ะ แต่อีกแบบคือคาเซีย ที่เราเจอกันบ่อยๆ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะมันถูกกว่า อันเนี้ยสารคูมารินสูงกว่าแบบแรกถึง 250 เท่า ซึ่งถ้ากินเยอะๆ บ่อยๆ อาจจะมีผลกับตับได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะกินเพื่อสุขภาพจริงๆ มองหาคำว่าซีลอนนะคะ แล้วก็ยังมีข้อควรระวังที่ต้องย้ำกันอีกนิดนึงนะคะ สมุนไพรหรืออาหารบางอย่างเนี่ยมันดีก็จริง แต่อาจจะไปตีกับยาได้ อย่างเช่น สารเคอร์คิวมินในขมิ้นชันก็อาจจะมีผลกับยาละลายลิ่มเลือด หรือยาลดไขมัน หรือถ้ากินกระเทียมเยอะๆ ก็อาจจะไปเสริมฤทธิ์กับยาลดความดันได้ ทางที่ดีที่สุดเลยนะคะ ถ้าใครมีโรคประจำตัวหรือกินยาอะไรอยู่ ควรปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรก่อนเสมอค่ะ อันนี้สำคัญมากๆ พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าหัวใจของ MIND DIET เนี่ย มันไม่ใช่แค่การเอาของดีๆ มารวมกันเฉยๆ แต่มันคือการคัดเลือกสารอาหารแบบมีกลยุทธ์ ที่พุ่งเป้าไปที่การปกป้องและดูแลสมองของเราโดยเฉพาะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับอย่างชัดเจนเลยค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะชวนให้ลองคิดกันดูนะคะว่า การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อย่างแรกเลยที่เราจะเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างสมองที่แข็งแรงไว้สำหรับวันข้างหน้า มันคืออะไร ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่นะคะ อาจจะแค่เพิ่มผักคะน้าในมื้อเย็น หรือเปลี่ยนจากขนมหวานมาเป็นบลูเบอรี่สักถ้วยเล็กๆ แค่นี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับฟังสาระดีจากเรา เพราะ Charmora อยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดีแบบองค์รวม สวัสดีค่ะ